ก็สรุปว่ายังไม่รู้อยู่ไหนนะคะ
ครับ
ทีเนี้ยการที่เขามาตั้งโรงงานในพื้นที่ที่มีชุมชนรายรอบแบบเนี้ย
อันนี้เป็น
ยังไงคะมี
เป็นไม่ใช่โรงงานนะเป็นเป็นโกดัง
โกดังอ่ะขออภัย
นะครับเพราะว่าร้านร้านของเขาเนี่ยก็ขาย
อ่า
ขายพวกวัสดุทางการเกษตร นะวัสดุทางการประมงมีอวนมีเบ็ดตกปลาอะไรต่างๆเพราะตรงนี้มันมีแม่น้ำนะครับแล้วก็มี
อ๋อ
ในเรื่องของการเกษตร เป็นเป็นหลักแล้วก็มีเครื่องของชำด้วยแล้วก็ในร้านก็มีขายประทัดด้วย
อืม
ในส่วนของโกดังโกดังนี่เขาก็ถ้าจะเพิ่งสร้างมาเมื่อสักสามสี่เดือนนี่เองที่ว่าขออนุญาต
อ๋อ
จากทางอปทในพื้นที่เนี่ยนะครับขออนุญาตถูกต้องในการสร้างโกดัง
อืม
นะครับอ่าแล้วก็มีมีทะเบียนพาณิชย์ในการ
ขออนุญาตขออนุญาตถูกต้องด้วยค่ะ
ขายของหน้าร้าน
อืม
นะครับอ่าแต่ว่าในเรื่องของการขายประทัด การเก็บรักษาการเคลื่อนย้ายเนี่ยนะครับประทัดดอกไม้ไฟ พลุต่างๆเนี่ยมันต้องมี พระราชบัญญัติในเรื่องของอาวุธปืนนะครับเครื่องระเบิดเครื่องประกอบ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันต้องมีตรงนี้อยู่ด้วย
ค่ะ แล้วแล้วเขามีไหมคะ
นะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้ขออนุญาต
นั่นไงอ่ะ
ในเรื่องนี้ไม่ได้ขออนุญาตอันนี้
อ๋อ
นะครับไม่ได้ขออนุญาต
อืม ซึ่งซึ่งจุดจะผิดก็จะตรงนี้แหละแล้วปกติเนี่ยค่ะการตั้งโกดังในพื้นที่ชุมชนโดยเฉพาะถ้ามีพวกประทัดอะไรพวกเนี้ยมันเราจะต้องทำยังไง
ครับ ใช่ฮะ ครับ อ่าอันนี้อันนี้ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าในในส่วนของการขออนุญาตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ต้องขออนุญาตต่อทางอำเภอ
อ๋อแต่เขาไม่ได้ขออนุญาต
นะครับอำเภอพิจารณาแล้วนะครับอำเภอพิจารณาแล้วก็เห็นควร
อืม
ก็เสนอในเสนอจังหวัดจังหวัดเราก็มีคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการ
อืม ค่ะ
พิจารณาถ้าเห็นควรอีกเสนอกระทรวงครับไม่ได้ไม่ได้จบที่
ค่ะ
แต่ไม่ไม่มีการขอไม่มีการขออนุญาตในเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดทั้งในเรื่องของการเก็บรักษาในเรื่องการเคลื่อนย้าย
ค่ะ
ในเรื่องของการจำหน่ายนะครับผมตรวจสอบกับพื้นที่แล้วไม่มีนะครับ
ค่ะ อ๋อจุดเออไอไอตรงประทัดเนี่ยไม่มีการขออนุญาตแต่ว่าขายขออนุญาตขายวัสดุทางการเกษตร
อ่า ครับ ครับ แต่ขายอย่างอื่นขายครับครับขาย
อ๋อ โอ้โห
เพราะว่าเป็นเป็นทะเบียนพาณิชย์นะฮะในในส่วนของของไอ
อืม
ของการขายของหน้าร้านนี่ก็มีทะเบียนพาณิชย์
ค่ะ
ครับครับ
แสแสดงว่าแล้วอย่างการเก็บวัตถุอันตรายในพวกโกดังอะไรพวกเนี้ยมันจะสามารถเก็บได้มากน้อยขนาดไหน
เก็บเก็บไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยใช่ไหมอืม
เก็บไม่ได้ ครับเพราะโดยหลักมันจะต้องเก็บในสถานที่มีความมั่นคงและปลอดภัยสูงสุด
ค่ะ
อย่างกรณีที่เรา ในพื้นที่มีโรงโม่หินอะไรต่างๆเนี่ยกระบวนการการขออนุญาตต่างๆก็จะเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับที่จะต้องมีที่เก็บเชื้อปะทุเวลาเบิกต้องมีกรรมการ
อืม
ไปตรวจนับตรวจยอดต่างๆเนี่ยต้องต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับเพราะพรบเขากำหนดไว้อย่างนั้น
แล้ว ค่ะ ค่ะแล้วอย่างกรณีเนี้ยร้านที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาขอตอนเวลาเขาขออนุญาตเนี่ยต้องมาถึงท่านผู้ว่าให้เซ็นด้วยไหมคะ
คือในส่วนของทะเบียนพาณิชย์เนี่ยอยู่แค่แค่เทศบาลหรืออบต
อ๋อหยุดอยู่ตรงนั้น
หรือการขออนุญาตก่อสร้างก็อยู่ที่ที่ท้องถิ่นครับ
อ่า ค่ะ คือไม่ไม่ไม่ได้ต้องมาถึงผู้ว่าเซ็นแต่ว่า
ไม่ได้มาถึงครับแต่ถ้าขออนุญาตในเรื่องของพวกประทัด
แต่ว่าถ้าเป็นพวกประทัดอะไรพวกเนี้ย
นะครับเรื่อง
ค่ะ
เชื้อปะทุอะไรต่างๆนี่ต้องต้องเลยผมขึ้นไปด้วยซ้ำไป
อ๋อไปถึงกระทรวงอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ในกระทรวงครับ